สวัสดีค่ะเพื่อนๆ โอ้ย มื้อนี้มาไกล มาหาน้องชาย อยู่แถวตลิ่งชัน บ้านเขามันมีสวนหลังบ้านพี่น้อง สวนหลังบ้าน อย่าบอกว่ามีงูเด้อ อยากกินแกงบอนพี่น้อง บอนหวาน อีพ่ออีแม่บอกว่า บอนอีหยังกะซ่าง ให้ย่องไว้ ให้ย่องว่าหวาน เดี๋ยวสิหวานเอง ซั่นว่า <laughs> บอกเขาว่าอยากกินแกงบอน สิมาเอาบอน บอกเขาว่าอย่าฟ้าวตัดเด้อ อย่าฟ้าวตัดเด้อ ซั่นว่า เขาเลยบอกว่า เอ้า ว่าแม่นมึงสิตัดเองบ่ บ่ได้ตัดเองดอก แต่ให้มึงอะล่ะตัด แต่กูสิเป็นคนถ่ายคลิปซั่นดอก <laughs> นี่ค่ะ หลายอยู่เด้อค่ะเนี่ย นี่ พุ้นน่ะ มันเป็นแบบบ้านสวนเนาะค่ะเนาะ เนี่ย กลุ่มบอน โอ้ ได้กิน บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้อง อยาก ก็เลยนำมา มีงู มีอีหยังบ่ล่ะ โอ้ เป็นตาย้าน เป็นตาย้านอยู่ แต่ว่าก็บ่มีดอกมั้ง มันกับนั่นอยู่ มันแปนอยู่ นี่ค่ะ ลำกำลังพอกิน อู้ พี่น้องได้หลายอยู่ ฝนก็สิตก บรรยากาศครึ้มๆ ฝนสิตก เนี่ย หลายอยู่ นี่ค่ะ สวนหลังบ้าน
แย่กระเจี๊ยบไปกินบ่
อีหยัง กระเจี๊ยบหยัง โอ้ อันนี้น้องไผ่ค่ะ น้องไผ่ บ่ ประมาณ 100 ต้นๆ นี่แหละค่ะ บ่พอ 150 ดอก <laughs> กินอีหยังมัน โอ้ เบิ่งหมากกระเจี๊ยบ เขาว่ากินกระเจี๊ยบบ่ ว่าซั่นว่า เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
นี่เอาไปต้มกินกับป่น
โอ้ อันหมากมันเนี่ยติ
เออ
เอา ยายเห็นมันคือสีเขียวๆ ว่าเขาเฮ็ดขายไหม
อันกระเจี๊ยบ
อันนั้นมันแก่ติ
อ๋อ กระเจี๊ยบขาว
อ๋อ เออ เอาอยู่ โอ้ น้องสะใภ้เก็บหมากกระเจี๊ยบให้พุ้นน่ะ นี่ค่ะ พุ้นน่ะ อู้ สวน มีแมวอันนั้นหลายอยู่ หมากอัน พุ้นน่ะ มันเป็นแบบเป็นป่าเนาะค่ะเนาะ มันเป็นป่า เป็นป่าแบบคือจั่งบ้านตันอย่างบ้านเฮานี่แหมพุ้น อู้ ต้นกล้วยอยู่พุ้น อยู่พุ้น น้อยๆ อยู่พุ้น ต้นกล้วย เศรษฐีที่ดินค่ะ น้องกับน้องสะใภ้ ว่าแม่นอัน <laughs> สวนหลายแต่ว่าเฮ็ดหยังบ่ทันได้ค่ะ เลี้ยงงู เลี้ยงงู เลี้ยงเงี้ยวเขี้ยวตะขอไปค่ะ เลี้ยงไป <laughs> นี่ค่ะ โอ้ สะออนหลายค่ะ ต้นบอนเนี่ยค่ะ ฝนสิตกค่ะ บรรยากาศ นับอยากกินค่ะ เดี๋ยวอันคลิปนี้พามาตัดบอน เดี๋ยวคลิปหน้านับสิ โอ้ บักนี่แหม หลบมาทางนี้ก่อนค่ะ ช่วงเขากองดากมาทางนี้พอดี <laughs> ไปทางพุ้น
แกงบอนแซ่บ
แกงบอน
เจียมป่นปลาทูกับปลาร้าสับ
ทั้งพี่ก็เก็บอัน ทั้งพี่ก็เก็บอัน อีหยังกันล่ะ หมากกระเจี๊ยบติตาล
หมากกระเจี๊ยบ
ทั้งพี่ก็เก็บหมากกระเจี๊ยบให้ ทั้งพี่ก็ตัดบอนให้ เอาแต่บอนเด้อ งูเขียวเขี้ยวตะขอบ่เอานำเด้ <laughs> ฝนสิตกลมแฮง บรรยากาศดีค่ะ บ้านสวน บรรยากาศ หมากไข่พำตินะ หมากไข่พำหรือหมากอีหยังวะตาล
แหน
หึ
แหน
แหนตินะ
หมากไข่พำนี่กับแกง
โอ้ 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 บ่แม่นไข่พำ เขาเอิ้นเตี่ย อ๋อ แหน แหน โอ้ย ฟ้าก็จะแม่นฮ้อง
เอาหลายบ่
ได้แกงหนึ่งไป เอาแกงเดียวพอ
พอแล้ว
เออ พอแล้ว แกงเดียวพอแล้ว เอาแกงเดียวนี่แหละ พอแล้ว น้องได้หลายอย่างเลย ได้อันใบขิงค่ะ ไปหาซื้อในตลาดบ่ได้ดอกค่ะ ใบขิง มาบ้านน้องชายน้องสะใภ้ได้หมดซุอย่างค่ะ ยานางเขาก็ไปเก็บให้อยู่ อันนี้ใบขิงค่ะ นี่ค่ะ งามงาม ปลูกไว้ภาษา อันทางหน้าบ้านนึงนี่นะ อันนี้อยู่หน้าบ้าน แต่จังว่าหลาย โอ้ หลาย พอแล้ว พอแล้ว พอได้กินเนี่ย โอ้
นี่อ่อนๆ ค่ะ
ป้าด พุ่นน่ะ ป้าด เป็นว่าบ้านต่างจังหวัด เป็นว่าบ้านนอกกรุงเทพฯ เด้อเนี่ยค่ะ เขตตลิ่งชัน โอ้ เนี่ย
แก้โควิด
ฟ้าทะลายโจรก็มี มีซุอย่างบ้านเขา
แก้โควิด
พุ่นน่ะ
ไปกิน กระชายเอาอยู่บ่ กระชายอะ
บ่ กระชายบ่เอา ป้าด ต้นนี่ อันนี้ต้นกระชายพี่น้อง แม่น โอ้ มีหมด มีหมด มีหมดพี่น้อง มีหมด มีหมด